สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เรามาพบกับท่านประจำเดือน มกราคม ในช่อง YouTube โฮโรตั้มแม่นเวอร์ วันนี้นะครับอ่าเราจะมาดูดวงกันนะครับ กับผู้ที่เกิดวันพุธนะ ว่าบุคคลเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ทั้งการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ พร้อมทั้งอุปสรรค และวิธีการเสริมดวงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้มด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพนะ อ่า ถ้าการดูดวงตรงนี้เป็นการรวมนะครับของคนวันพุธอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเป็นการฟังแล้วแบบเพลิดเพลิน ถ้าถูกก็สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ตั้มได้ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ เราเริ่มกันเลยนะครับ ด้วยศาสตร์ไพ่ป๊อก พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกะวิทูลวิโสทายิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกะวิทูลวิโสทายิกสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกะวิทูลวิโสทายิก พุทธังนานิมิตังธัมมังนานิมิตังสังฆังนานิมิตัง ข้าพเจ้าขอเปิดดวงผู้ที่เกิดวันพุธอ่าประจำเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ นะครับ และอุปสรรคต่างๆ นะครับ ขอให้ไพ่ป๊อกเกิดความขลัง เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในการพยากรณ์ด้วยเถิด ใช้มือซ้ายตัดไพ่ครับ อืมใช้มือซ้ายกรีดไพ่อ่าแล้วก็เลือกด้วยมือซ้ายสิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ได้สิบใบแล้ว นะครับ โอเค เรามาดูไพ่ใบแรก นะครับ อ่า ไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงเกณฑ์ นะครับ แปด นะครับ บ่งบอกถึงเกณฑ์นะครับ การหยิบจับอะไรนะครับ เป็นโชค นะครับ เช่น เล่นหุ้น เล่นอัตราการแลกเปลี่ยน นะครับ หรือจะมีโครงการโปรเจกต์อะไรก็สำเร็จหมด นะครับ เพราะว่าอ่า แน่นอนนะครับ ดอกสีแดง บ่งบอกถึง ความคิดสร้างสรรค์ นะครับ หรือ การ แปรเปลี่ยน เป็นเงิน เกิดขึ้นนะครับ อ่า อันนี้หมายถึงเกณฑ์ในเรื่องของการสร้างเงิน นะ อ่า เจ้าของดวงชะตามีการคาดหวัง อยากรวย อยากมีเงิน นะครับ ประมาณนี้เกิดขึ้น ก็ถือว่า เจ้าของดวงชะตา หยิบจับอะไรมีโชคหมด นะครับ อ่า โอ้ เลขแปดอีกแล้ว นะครับ ซึ่งในเรื่องของการเงินเจ้าของดวงชะตา นะครับ มาจากงาน นะครับ เงินดีงานดีนะครับ เพราะว่าเห็นป่ะ มันเป็นแปด เหมือนกัน นะครับ อ่า เงินมาจากงาน งานมาจากเงิน เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ งานตรงนี้ นะครับ เขาต้องบอกว่า ลงมือลงแรง แล้วก็น่าจะเป็นงาน ด้านต่างประเทศ นะครับ ถึงจะดี เพราะว่าไพ่มันเป็นลักษณะของราหูนะครับ หรืองาน เกี่ยวข้องกับเรื่องกลางคืน นะครับ งานเขาจะเด่น ตรงนี้ เพราะว่าบ่งบอกถึง อ่า ดอกจิกนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกลางคืนหรือ อ่า งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่า ธุรกิจสีเทาก็ได้ นะครับ ประมาณนี้ อ่าหนึ่ง นะครับ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อ่าการเริ่ม นะครับอ่าบ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของ มี คนให้มา ช่วยเหลือสนับสนุน อ่าให้มาโดยง่ายๆ นะครับ อ่าถือว่าโอเค อ่าแต่ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับแปดหนึ่ง นะอาจจะระวังเรื่องของชื่อเสียง อ่ามีปัญหาเรื่องของ เอกสาร หรือคดีความนิดนึง นะให้ระวัง แต่ถามว่าเป็นอะไรไหม ผมก็บอกว่ายังไม่เป็นอะไรเกิดขึ้น อ่า โพธิ์ดำ สอง นะครับ เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับ ผมบอกว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ถือว่า ไม่ค่อยจะโอเค นะครับให้ทำของเดิมของเก่า ไปก่อน นะครับอ่าเหมือนทำนองว่าจะเพิ่มลายหรือทำอะไรที่มันแตกต่างไปไม่ควรแต่ถ้า ทำงานแบบเดิมอ่าขยายถือว่าดี เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าสองแปดแปดสองนะครับเป็นคู่หนี้สิน นะ อย่าทำอะไรที่ใหญ่เกินตัว นะครับแล้วมันจะมีปัญหาทีหลัง นะครับถ้าถามเรื่องการกู้เงิน นะครับ ก็บอกได้เลยว่า อ่า มกรากุมภานะครับได้เงินแต่อาจจะได้ไม่ ตรงตามที่ใจต้องการ อ่าอย่างเช่นขอล้านหนึ่งได้ เจ็ดแปดแสน นะครับประมาณนี้มันจะได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ที่กู้ไว้ประมาณนี้แต่กู้ผ่านนะครับอืม อ่าแมม นะครับ แน่นอนนะครับ อ่าเจ้าของดวงชะตามีผู้ใหญ่ผู้หญิงให้การช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ผู้หญิง สนับสนุน เกิดขึ้น นะครับ รวมทั้งในเรื่องของการเงินด้วย นะอ่าเป็นผู้ใหญ่ผิวขาว นะครับอ่าตัวเล็กๆประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ก็แน่นอนนะครับ อ่าช่วยทุกเรื่อง นะครับสนับสนุนเจ้าของดวงชะตา นะครับรวมถึงในเรื่องของการเงิน อ่า สิบ โอ้โห อ่า โปรเจกต์ นะครับ ถ้าเจ้าของดวงชะตานะครับ ทำเรื่องของ ของเก่า งานเก่า รีโนเวทบ้านใหม่ หรือทำอะไรที่แก้ไขของที่เสีย นะครับ ถือว่าดี เกิดขึ้น นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงเกณฑ์ สิบ เลย นะครับ อ่า ได้คะแนนเต็ม สิบ หรือเกณฑ์ที่ เจ้าของดวงชะตาได้เงิน อ่า จาก ของเก่างานเก่า นะครับ หรือ อ่า ในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ เกิดขึ้น นะ เจ้าของดวงชะตาให้ระวังนิดนึงนะครับ อ่า เรื่องกล้ามเนื้อ นะ อาจจะมีปัญหาเรื่อง คอ บ่า ไหล่ เข่า ขา นะครับ หรือกระดูก หรือกล้ามเนื้อ นะ อ่า เจ้าของดวงชะตาเป็นคนมีเซนส์ นะครับ อ่า เป็นคนมีลางสังหรณ์ นะ เป็นคนชอบทำบุญ นะครับ ก็บอกเลยว่าการทำบุญตรงนี้ นะครับ ก็ช่วยให้เจ้าของดวงชะตา ขยับขยาย หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น นะ อ่า ถ้าถามผม ผมก็บอกว่า นะครับ ให้ทำพวก มูลนิธิปอเต็กตึง ทำบุญโลงศพ ศพไม่มีญาติ นะ แล้วก็ให้ถวายผ้าไตร เออ แล้วก็อธิษฐานไปในเรื่องของงาน เรื่องของโปรเจกต์ นะครับ หรือ ไหว้เสด็จพ่อ รอห้า หรือ พระปิยมหาราชของเรา นะครับ ตรงนี้ จะได้ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักเลย นะ อ่า ถ้าคนโสดอยู่ นะครับ ให้ไปขอ นะครับ แล้วจะเจอ แล้วจะโดน นะครับ อืม อ่า คิง นะครับ บ่งบอกถึงเกณฑ์นะครับ การสนับสนุน ของผู้ใหญ่ อ่า การช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่ เกิดขึ้น หรืองาน ที่จะได้โปรเจกต์ จากผู้ใหญ่ เกิดขึ้น แสดงว่าไพ่ ของคนวันพุธเนี่ยนะครับ แน่นอนได้การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ชาย และการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้หญิง เกิดขึ้น อ่า ถือว่าโอเค นะครับ อย่างเช่นอาจจะได้ความช่วยเหลือจากพ่อ ได้การช่วยเหลือจากพี่ พี่ลุง นะครับ หรือเจ้านาย เกิดขึ้น ถ้าถามว่าถ้าทำงานตรงนี้ก็มีเจ้านายที่เป็นผู้ชาย เจ้านายที่เป็นผู้หญิง รักใคร่ เมตตานะครับ ทำอะไรก็ สำเร็จไปหมด อืม อ่า หก หัวใจ นะครับ ก็แน่นอนนะครับ อ่า เรื่องการเงินการทอง นะครับ บอกได้เลยว่า สบายสบาย นะครับ มีใช้มีอยู่มีกิน อย่างดี นะครับ อ่า แล้วก็เรื่องความรักก็ดี นะครับ ถ้าคนมีครอบครัวแล้ว นะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ เกิดขึ้น นะ เพราะสุขคือ ความรักและการเงิน แล้วยิ่งเป็นรูปหัวใจอยู่แล้วด้วย โอ้โห อ่า ความรักถือว่าโอเค อืม อ่า บทสรุป นะครับ อ่า เป็น คิง นะครับ หัวใจ แน่นอน นะครับ ทั้งการงานการเงิน นะครับ ได้จาก ผู้ใหญ่ผู้ชาย ผิวขาว ส่วนใหญ่ เจ้าของดวงชะตาตรงนี้ จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ผู้ชาย หรือผู้ใหญ่ผู้หญิงผิวขาวทั้งหมดเลย นะ อ่า อ่า เมตตารักใคร่เอ็นดู เกิดขึ้น นะ ถ้าถามเรื่องของ การได้รับตำแหน่ง จะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไหม ผมก็บอกว่า อ่า ไพ่ขึ้นคิงขึ้นแหม่มมา ก็บ่งบอกถึงเกณฑ์การได้นั่งบัลลังก์ นะครับ การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เกิดขึ้น นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทำบุญ เกี่ยวข้องกับเรื่อง โลงศพ นะครับ ศพไม่มีญาติ ผ้าขาว แล้วก็ผ้าไตร นะ จะส่งเสริมในเรื่องของการงาน แล้วก็ ไหว้องค์พ่อปิยะหรือรัชกาลที่ห้า จะเสริมดวงอย่างดี อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ด้วย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพ นะครับ ถือว่าเป็นค่าครู ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า นะครับ มีค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาท ลากันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ